สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าวันนี้นะครับนะเช้าวันอังคารนะครับนะเช้าวันทำงานนะครับพี่ วันนี้ครับเรามาจัดกันพี่นะครับนะวันนี้มาเป็น รายการนะครับปิดตาจินดามณีเจ้าสัวพันล้านนะครับนะกรมสมาคมตำรวจนะฮะขอนแก่นนะครับนะร่วมจัดสร้างถวายนะฮะหลวงปู่มหาศิลานะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาพบกันพี่ชายนะครับมาแกะลังลุ้นกันวันนี้ น้องจะมาเปิดให้พี่ๆนะครับนะยี่สิบรายการนะครับยี่สิบรายการนะครับแล้วก็ จะเปิดยี่สิบรายการสองรอบนะครับแล้วก็มีให้เปิดลุ้นให้พี่ๆได้ลุ้นเองนะครับนะอ่าประมาณหกสิบลุ้นนะครับหกสิบลุ้นเดี๋ยวน้องอ่าแปะตั้งแต่รายการที่ อ่าสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนะครับนะอ่านะครับนะเพื่อพี่ๆนะได้เอาไปลุ้นโชคกันนะครับส่วนเปิดก็เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะพี่นะสำหรับ อี พี นี้นะครับนะครับน้องขออนุญาตนะครับวางลงนะฮะเพื่อตัดซีนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันนะพี่ชาย นี่ครับวันนี้ จัดให้นะครับจัดให้พี่ๆนะครับ วันนี้เปิดให้พี่ๆรับชมนะฮะยี่สิบรายการนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจลุ้นนะครับนะลุ้นละสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีนะครับพร้อมจัดส่งนะพี่นะลุ้นละสามร้อยบาทนะครับ สี่ลุ้น หนึ่งพัน นะพี่นะสี่ลุ้นผมคิดเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับนะรุ่นนี้จะเป็นรายการลุ้นนะพี่นะจะเป็นรายการลุ้นนะครับ นะครับใบรายการนะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะครับนะเทเลยแล้วกันนะครับนะฮะเพื่อพี่ๆนะครับได้ไปลุ้นโชคกันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตเทเลยแล้วกัน นะครับ นี่นะครับเทเลยแล้วกันนะครับ สักครู่นะครับพี่ๆนะฮะสักครู่นะครับ เดี๋ยวน้องขออนุญาตเอา เดี๋ยวน้องแปะเลขให้นะพี่นะนี่น้องคละให้เลยนะพี่นะ คละให้เลยนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีนะครับนะได้รายการดีๆได้รายการสวยๆไปบูชากันนะครับ เดี๋ยวน้องจบจากไลฟ์เดี๋ยวน้องแปะรายการให้นะพี่นะตั้งแต่อันดับสี่สิบเอ็ดไปถึงหนึ่งร้อยนะครับนะ ส่วน อี พี นี้นะครับน้องขอคะเลยนี่ น้องขอหยิบตรงนี้เลยนะครับ นะฮะเดินคะเลยนะครับนะยี่สิบรายการนะฮะเปิดให้พี่ๆได้ลุ้นกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวน้องมาไล่แปะ เลขให้นะครับ อ่าโอเคเนี่ยค่ะค่ะอ่านี่ครับเดี๋ยวมาดูครับยี่สิบรายการนะครับ นี่ครับ ส่วนรายการจองนะครับลุ้นละสองร้อยบาทค่าจะส่งห้าสิบนะครับนะสองลุ้นขึ้นไปส่งฟรีนะพี่รายการจองรายการจองกล่องน้ำเงินนะครับจะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ จะมีนี่ครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ อ่าโอเคนี่นะครับยี่สิบรายการนะครับพี่ๆส่วนรายการที่เหลือนะครับนะ องค์ที่สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบนะครับเดี๋ยวน้องจะมา แปะเลขรายการแล้วก็ให้พี่ๆเลือกได้เลยนะครับนะลุ้นละสามร้อยบาทพร้อมจะส่งฟรีนะครับ สี่ลุ้น หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ๆ นี่ฮะ ที่จัดให้พี่ๆนะครับเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับ รายการที่หนึ่งเปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อว่านไผ่ดำคุกจีวรครับหุย เฮ้ยสวยนะพี่นะ นี่ โอ้โหด้านหลังเป็นกรมตำรวจแล้วก็ลายมือหลวงปู่นะ นี่คือลายมือหลวงปู่นะพี่นะ นี่ฮะนี่คือลายมือหลวงปู่นะที่เราทราบกันนะพี่นะเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสามครับรายการนี้ นี่ฮะ โอ้โหองค์นี้สวยจังเลยพี่นะครับสวยจัดนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สองฮะ นี่ครับนะมีเขียนอยู่นะหลวงปู่เวิร์นนะครับนะหลวงพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมนะครับนะมหาหลวงปู่มหาตุ้มนะครับ รายการนี้เปิดมาครับโอ้โหทีเด็ดเลยพี่เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงินแท้สองดอกฮะ เลขคนเบอร์สองเก้าสามพี่นี่เลขคนเบอร์สองเก้าสามพี่นะโอ้โหสวยๆเลยตะกรุดเงินแท้นะองค์นี้ตะกรุดเงินแท้ขอที่สามร้อยนะพี่ชายนะครับตะกรุดเงินแท้ขอที่สามร้อยนะครับ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะพี่นะต่อมาฮะรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เนื้อผงธูปสิบเก้าวัดนะครับหน้ากากทองระฆังพี่ เนื้อผงธูปสิบเก้าวัดหน้ากากทองระฆังพี่เลขคุณเบอร์หนึ่งเจ็ดแปดเนี่ย เลขคุณเบอร์หนึ่งเจ็ดแปดนี่นี่รายการนี้นะเนื้อผงธูปเก้าวัดนะฮะหน้ากากทองระฆังรายการนี้ขอเบาๆพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับพี่นะรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่นะครับเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่สี่เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้นะครับ เนื้อชานหมากหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่ครับพี่ เลขคนเบอร์สองสามหนึ่งฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์สองสามหนึ่งพี่คุกจีวรหลวงปู่นะครับเนื้อหน้ากากทองแดงนะรายการนี้ขอแบ่งที่สามร้อยบาทเหมือนเดิมพี่นะครับรายการนี้เนี่ยฮะ ต่อมาครับรายการนี้ครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านผงขมิ้นนะครับฝังพลอยเขียวตะกรุดเงินสองดอกพี่นะครับฝังพลอยเขียวตะกรุดเงินสองดอกพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ฮะโอ้โหนะ รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ห้าขอสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ โอ้โหสวยๆเลยนะครับ เนี่ยรายการที่ห้านะครับสวยงามมากนะครับ รุ่นนี้สวยนะพี่นะรุ่นนี้สวยนะครับนะรุ่นละสามร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งนะพี่นะ พร้อมจะส่งนะพี่นะ สองลุ้นขึ้นไปนะผมคิดห้าร้อยนะครับสองลุ้นขึ้นไปห้าร้อยบาทนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดหน้ากากทองระฆังนะครับนะสองลุ้นขึ้นไปห้าร้อยนะพี่นะ นี่ฮะสองลุ้นขึ้นไปห้าร้อยบาทนะฮะสี่ลุ้นหนึ่งพันนะครับ รายการนี้เลขคนเบอร์สี่สามห้าพี่เนื้อสบู่เลือดหน้ากากทองระฆังครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพี่นะสวยๆพี่นะรายการที่หกนะครับ รายการหน้ากากพี่งามๆเลยนะครับ รายการที่เจ็ดครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้หน้ากากไผ่ดำนะครับหน้ากากทองระฆังพี่ ไผ่ดำหน้ากากทองระฆังพี่เลขคนเบอร์สามศูนย์แปดฮะนี่ฮะลงยาจีวรด้วยลงยาจีวรส่วนมากจะสร้างน้อยนะพี่นะรายการนี้นะครับนะผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการที่แปดเปิดออกมาเป็นรายการนี้เนื้อผงงาช้างคุกจีวรหลวงปู่หน้ากากอัปปาก้าซาตินามากากอัปปาก้าลงยาจีวรเลขคนเบอร์สามหนึ่งห้าครับพี่เลขคนเบอร์สามหนึ่งห้าพี่รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรุ่นนี้สวยเนียนกิฟเลยพี่นะฮะสวยเนียนกิฟเลยพี่นะรายการที่แปดนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่นะลงยาจีวรจะสร้างน้อยกว่านะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้าครับรายการที่เก้านะครับรายการเนื้อแร่นะครับเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากทองแดงนี่ฮะเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากทองแดงเลขคนเบอร์สองสามศูนย์พี่ด้านหลังเนี่ยสวยครับรายการนี้แบ่งปันพี่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ที่สามร้อยบาทนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่สิบครับนะรุ่นนี้นะครับนะห้ามพลาดเลยพี่นะครับนะสมาคมตำรวจนะฮะขอนแก่นนะครับนะจะสร้างถวายหลวงปู่มหาศิลาพี่นะรุ่นนี้นะฮะตะแลงตามมาเนี่ยแค่เกจิพุทธาภิเษกนี่ฮะแค่ห้าหกเกจิท่านนี้ก็สุดแล้วพี่นะนี่หลวงปู่เวิร์นนะพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับหลวงปู่มหาตุ้มนี่ฮะแค่นี้ก็สุดแล้วพี่นะครับ รายการนี้เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับปิดแผ่นเงินด้านหน้าและหลังครับ นี่ฮะโอ้โหรายการนี้สองสามเจ็ดพี่นะครับเลขคนเบอร์สองสามเจ็ดพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะแบ่งปันเบาๆพี่เอาพระสวยไปบูชากันนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับขออนุญาตเปิดพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลตะกรุดทองคำหนึ่งดอกปิดแผ่นทองคำแท้ด้านหน้าปิดแผ่นเงินแท้ด้านหลังโอ้โหเอาละ เอาละครับรายการนี้เลขคุณเบอร์หนึ่งสองสองครับตะกรุดทองคำพี่นะรายการนี้นะฮะ รายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอพี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับแบ่งปันให้เบานะพี่นะเพจอื่นเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับเพจอื่นเอาที่รู้นะครับนะ ไอเนื้อล่างๆก็สามสี่ร้อยขึ้นนะพี่นะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่สิบสองรายการนี้เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีเลขคุณเบอร์สองห้าเก้าเลขคุณเบอร์สองห้าเก้าตะกรุดเงินแท้พี่นี่ฮะรายการนี้รายการที่สิบสองขอที่สามร้อยบาทพี่นะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามน้องขออนุญาตเปิดขึ้นมานะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านผงขมิ้นนะครับตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกนะครับปิดทองดินเงิน ด้านหลังนะครับเลข code number องค์นี้ครับหมายเลขหนึ่งเก้าหกนะพี่นะนี่ฮะ สวยๆพี่นะปิดตะกรุดเงินด้านล่างนะรายการนี้สามร้อยบาทพี่ชายนะครับสวยๆนะรายการที่สิบสามครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการที่สิบสี่นะครับโอ้โห รุ่นนี้สวยมากนะครับรายการนี้เนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทองกำไรเงินคู่ฝังเพชรนะฮะโอ้โห รายการนี้เลขคุณเบอร์สองสี่ศูนย์นะฮะรายการนี้โอ้โหกำไรใหญ่ด้วยพี่นะกำไรใหญ่ด้วยนะพี่นะองค์นี้นะผมขอรายการพี่นะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่ครับพี่นะครับนะครับใครจะซื้อนะครับนะลุ้นละสามร้อยบาทนะพี่นะลุ้นเดียวนะครับสองลุ้นสองลุ้นนะฮะเหลือลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะน้องขอค่าจัดส่งนิดนึงนะครับรายการนี้นะครับนะเพราะรุ่นนี้ราคาจองวัดก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วพี่สองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับ รายการนี้เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหน้ากากทองละขังนะครับรายการนี้เลขคนเบอร์สามสามศูนย์พี่นะฮะโอ้โห มวลสารแน่นๆเลยพี่นะรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทพอครับนะฮะรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกนะครับรายการนี้เนื้อชั้นหมากหน้ากากทองละคังหรือเปล่าพี่ลงยาด้านหลังปิดแผ่นเงินแท้ด้วยพี่นะครับ โอ้โหเลขค้นเบอร์สองหลักด้วยนะพี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่สิบหกนะครับโอ้โห แต่ละองค์รุ่นนี้นะครับนะสวยถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับรายการนี้เปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อดินเผานะฮะท่าสะแบงนะครับมาแล้วฮะ ตะกรุดเงินหนึ่งดอกลุ้นตะกรุดทองคำพี่เอาแล้วเอาแล้วตะกรุดทองคำให้พี่ปุ๊บ โอ้โหตะกรุดเงินนะฮะถ้าตะกรุดทองคำนะสุดเลยพี่นะตะกรุดทองคำลุ้นสร้างแค่เก้าองค์เท่านั้นรายการนี้เนื้อดินเผาท่าตะแบงครับรายการพิเศษแบบนี้นะครับ จัดสร้างได้น้อยพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับคมกิ๊บนะรุ่นนี้คมเลยพี่นะดูแบบนี้รู้เลยเนาะรายการนี้นะครับขอที่ หกร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดขอที่หกร้อยบาทพอนะครับนะฮะถูกใจเลยนะครับถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับ ต่อมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เนื้ออะไรครับพี่เลี่ยมกรอบมาให้เลยนะครับเลี่ยมกรอบมาให้จากทางวัดเลยรายการนี้เนื้อว่านไพลดำตะกรุดเงินสามดอกเลี่ยมกรอบพลาสติกพิเศษกันน้ำครับนี่ฮะโอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งเจ็ดสามครับรายการนี้ตะกรุดสามเงินสามดอกนะพี่นะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยพอนะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะจ๊ะรายการถัดไปนะครับรายการที่สิบเก้านะครับขออนุญาตพี่ๆเปิดขึ้นมาหน่อยฮะรายการนี้โอ้โห อย่าบอกนะว่าตะกรุดทองคำไม่ใช่พี่รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีองค์ดำตะกรุดทองทิพย์กำไลทองคู่นะฮะกำไลทองทิพย์คู่นี่ครับเลขคนเบอร์สามสี่ห้าพี่โอ้โห เนื้อจินดามณีองค์ดำพี่นะครับรายการนี้สวยงามจริงๆฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบเก้าครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่ยี่สิบครับโอ้โหนะรายการที่ยี่สิบเปิดออกมาครับพี่จ๋ารายการนี้เนื้อผงแร่เหล็กนะพี่หน้ากากทองแดงผิวไฟเลขคนเบอร์สองเก้าหนึ่งครับเลขคนเบอร์สองเก้าหนึ่งนะพี่นะนี่ฮะรายการที่สามร้อยบาทพี่นะครับนะสำหรับ อี พี แรกนะครับ อี พี ที่หนึ่งก็มีประมาณนี้นะพี่ชายนะครับลองเลือกดูนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับถ้าใครรับลุ้นนะครับนะสองร้อยที่บาทค่าจะส่งห้าสิบนะแต่ถ้าใครรับสองลุ้นขึ้นไปนะครับนะค่าจะส่งฟรีนะครับเหลือสองลุ้นห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับนี่ฮะ ดูนะสวยๆกันเลยพี่นะนะครับ